สมัยก่อนเนี่ยกระบวนการผลิตวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ค่อยได้เลย
อืม
แต่เมื่อมีโควิด -19 ระบาดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างมันเหมือน
บีบเนาะ
บีบเข้ามาให้เราต้องสร้างความสามารถ
อ่า
จุดเด่นของเราก็คือง่าย ราคาถูก รวดเร็วค่ะ
คาดหวังว่าถ้าเราเอาไปใช้เป็นวัคซีนแบบฉีดจมูก ก็คือเราจะสามารถที่จะทำให้โครงสร้างของร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิด
ค่ะ
-19 ที่บริเวณที่จุดที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายของเราได้
ความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ในการหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่จะฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ การค้นคว้าหาวิธีจากนวัตกรรมและผลงานวิจัยต่างๆ นับเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง และมีหลากหลายหน่วยงานกำลังระดมนักวิจัยเพื่อทำภารกิจนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ค่ะ คุณผู้ชมคะและผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านคือดร.วรรณพ วิเศษสงวน ผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตถามท่านผอ.ก่อนเลยค่ะ เนื่องจากทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช นะคะ คือหน่วยงานที่พัฒนานวัตกรรมงานวิจัยค่ะมายาวนานมาก กับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางหน่วยงานมีวิธีการรับมืออย่างไรบ้างคะ
สวทชนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กระทรวงอวนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการวิจัยพัฒนาคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนะครับสิ่งที่สวทชพยายามจะทำนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการรับมือกับโควิด -19 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด
ค่ะ
24 ผลงาน
โอ้โห
นะครับ ที่หลายๆด้านนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบติดตามข้อมูลต่างๆนะครับระบบฐานข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าการพัฒนาตัวนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวหน้ากากเกี่ยวกับหมวกนิรภัยนะครับหรือตัวเปรย์ต่างๆนะครับที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่จะช่วยสนับสนุนให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จัดการหรือว่าดีลกับผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
แล้วมีผลงานวิจัยด้านไหนบ้างคะที่นำไปใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องชุดตรวจ
อ๋อ
นะครับชุดตรวจโควิด -19 นะครับตอนที่มีการระบาดใหม่ๆเนี่ยเราบอกวิธีการตรวจคือใช้ RT-PCR ตอนนั้นน้ำยาไม่ว่าจะเป็นชุดการสกัดหรือชุดตรวจเนี่ยคือต้องเป็นชุดที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมาหมดเลยแล้วก็พอ้ระบาดมามากๆเนี่ยต้องตรวจเยอะพอตรวจเยอะก็ขาดแคลนก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิจัยไบโอเทคนะครับก็เอาความรู้ทางด้านเกี่ยวกับพัฒนาชุดตรวจ
โอ
ก็จะเป็นชุดตรวจที่จะรู้จักกันก็เป็นชุดตรวจแลมเปลี่ยนสี COSIAM ก็รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
สั้นลงนะครับราคาถูกลงนะครับแล้วก็นักวิจัยก็พัฒนาต่อไปจนสามารถที่จะผ่านกระบวนการรับรองตัวเทคโนโลยีโดยอย.
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีบริษัทที่รับถ่ายทอดไปนะครับในการที่จะผลิตจำหน่ายต่างๆ อีกส่วนหนึ่งที่ไบโอเทคว่าพัฒนาอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของวัคซีน
อื
นะครับ
ม
ทีมวิจัยดั้งเดิมที่ทำเกี่ยวเรื่องนี้ไม่เคยทำวัคซีนโควิด -19 งานวิจัยดั้งเดิมก็คือวัคซีนสัตว์เป็นหลักพอเมื่อมีการระบาดของโควิด
โห อืม
-19 ปุ๊บเนี่ยเขาก็ขยับตัวเขาเอง เนื่องจากเป็นไวรัสด้วยกันมีความเชี่ยวชาญเรื่องไวรัส
ค่ะ
นะครับก็เป็นกลุ่มดร.อนันต์จงแก้วก็เอาความรู้ที่มีนะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญที่มีประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆที่เขามีเป็นเทคโนโลยีฐานอยู่พัฒนาวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด
อืม
-19 นะครับตอนนี้ปัจจุบันงานก็มีความก้าวหน้าดีนะครับแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับในการที่ให้พัฒนาวัคซีนทางเลือกคนไทยในประเทศไทยนะครับ
อืม โอ้โห
โดยฐานเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นโดยคนไทย ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ efficacy ในสัตว์ทดลองอยู่นะครับ ก่อนเราจะได้ต้นแบบออกมาเนี่ยผมว่าก็รออดใจรอประมาณสักปลายปีนี้นะครับก็จะเห็นตัวที่มีศักยภาพสูง
อืม
ขั้นตอนในการพัฒนาวัคซีนยาวมากนะครับปกติ
ใช่กว่าจะผ่านขั้นตอนที่1 2 3
ต้องมีการทดสอบในสัตว์ก่อนความปลอดภัย
นะคะ
แล้วถึงจะเข้าเลเวล
อืม
1 2 3 นะครับ
โอ้โห
และระหว่างทางเนี่ยยังมีเรื่องของการพัฒนาวิธีการผลิตให้ได้มาตรฐานก่อนไปทดสอบในคน และพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยกระบวนการผลิตวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ค่อยได้เลย
อืม
แต่เมื่อมีโควิด -19 ระบาดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างมันเหมือน
บีบเนาะ
บีบเข้ามาให้เราต้องสร้างความสามารถรอบนี้เราอาจจะดูช้าไปนิดนึง
อ่า อ
นะครับ
ื
แต่ผมเชื่อว่าในรอบต่อๆไป
ม
นะครับเราน่าจะสามารถที่จะตอบสนอง แล้วก็สามารถที่จะคิดค้นพัฒนาอะไรออกมาได้เร็วขึ้น เพราะเรามีความพร้อมเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการเฉพาะพิเศษ
โห
สำหรับการทดลองเกี่ยวกับไวรัสที่ก่อโรคในคนนะครับ ซึ่งเป็นอันตราย
เอา ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นไวรัสที่เกิดขึ้นกับสัตว์
ศาสตร์ครับ
แล้วพอเปลี่ยนเป็นคนเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนห้องทดลองใหม่เลย
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะมีระดับของห้องความปลอดภัยเนาะการทดลองกับไวรัสที่ระบาดในคนเนี่ยเนื่องจากมีอันตรายสูงสุดนะครับ เพราะนั้นห้องปฏิบัติการก็ต้องมีความปลอดภัยสูงสุด นะครับ ซึ่งเนี้ยเราแทบจะต้องเริ่มใหม่
อืม โอ้โห
นะครับในการที่จะต้องก่อสร้างลงทุนต่างๆนานา ซึ่งก็โชคดีครับจากการสนับสนุนของ
อืม
NVI เนี่ยจากสวทชเองด้วยนะครับที่จะทำให้เรามีโครงสร้างนี้สำเร็จภายในประมาณสักเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีความพร้อมประมาณหนึ่งละ ตรงนั้นเราก็สามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับ
อืม
เราก็เปิดบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ทำให้หนึ่งก็คือดูแลผู้พิการนะครับประการหนึ่งสองก็คือว่าเราก็ได้ระดมสรรพเทคโนโลยีนะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่มีความไม่พร้อมทางด้านร่างกายหรืออะไรนั่นมากขึ้นเยอะนะครับก็ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ อืม อืม
ด้านอื่นๆก็จะมีเรื่องของการพัฒนาชุดตรวจอื่นๆอีกนะครับเพราะว่านอกจากตรวจหาเชื้อแล้วเนี่ยยังเป็นตรวจภูมิต้านทานตรวจหาแอนติเจนมีการตรวจหลายๆแบบวิธีนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งตรงนี้ศูนย์นาโนเทคเองก็กำลังพัฒนาชุดตรวจแอนติเจน
อืม
รวดเร็วขึ้นถูกลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณอย่างนี้อยู่ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าหลายๆหน่วยงานคือช่วยกันเลย
ครับใช่ครับ
ระดมความคิดความร่วมมือกันเต็มที่เลยนะคะ
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านผอ.มากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน จะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆ มากมาย แต่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ก็ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมและผลงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผลงานวิจัย โคซี่แอมชุดตรวจโควิด -19
ค่ะอยากให้พี่วันศิกาค่ะช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปนะคะของชุดตรวจโควิดโคซีแอมค่ะตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ COSY-AMP เนี่ยเริ่มแรกเลยนะคะเมื่อปี 2563 ที่เกิดวิกฤตการณ์โควิด
ค่ะ
นะคะเมื่อต้นปีนะคะการคัดกรองโรคโควิด -19 นะคะก็คือจะใช้เทคนิค Real Time PCR ซึ่งเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยนะคะและก็ต้องใช้
อืม
งบประมาณในการใช้จ่ายในการทำน้ำยาหรือ การตรวจเนี่ยสูงนะคะทีนี้ในห้องแลบเราจะมีเทคนิคหนึ่งเรียกว่าเทคนิค
ค่ะ
LAMP ซึ่งเราพัฒนาสำหรับตรวจวินิจฉัยโรค
อืม ค่ะ
ติดเชื้อเช่นวัณโรคมาลาเรียมาก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเทคนิคนี้แหละน่าจะเป็นเทคนิคที่สำคัญและนำมาใช้ได้เลย
โอ้ ใช้วิธีการยังไงคะแลมเปลี่ยนสี
LAMP ก็คือการเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม
ค่ะ
ของสิ่งมีชีวิต ทั้งโลกนี้สามารถเพิ่มปริมาณได้นะคะเช่นเรามีไวรัสแค่1ตัว
อา
เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่ามันอยู่ในตัวเราหรือเปล่า
อื
เราก็ต้องสกัด
ม
RNA มันออกมาทีนี้สกัดออกมาเนี่ย มันจะน้อยมากก็ดูไม่ได้เราก็เลยต้องเพิ่มปริมาณมันเมื่อเราเพิ่มปริมาณมันได้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาตรวจดูว่ามันมีการเพิ่มปริมาณจริงหรือเปล่าทีนี้เราก็เลยใช้เทคนิคใส่สีเข้าไปใน
ค่ะ
ปฏิกิริยาแลมของเราด้วยนะคะการใส่สีเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เป็นตัวบ่งชี้ว่ามีเชื้ออยู่ในหลอดทดสอบเราหรือไม่มีอย่างนี้สีจากเดิมเนี่ยสีม่วงแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี่คือมีการติดเชื้อ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ ใช้เวลาในการตรวจกว่าเราจะทราบว่าติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นานไหมคะ
ค่ะจะต้องใช้เวลาสกัด RNA นะคะประมาณ30นาทีนำ RNA มาใส่ COSY-AMP ประมาณ75นาทีค่ะรวมแล้วก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งก็จะทราบว่าตัวอย่างของเราเนี่ยมีการติดเชื้อ
อืม โอ้โฮ
นะคะ
ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ
COSY-AMP เนี่ยเราทำแบบ ready to use ใช้ได้เลยนะคะ ก็คือใส่สารพันธุกรรมเข้าไป แล้วบ่มที่
อืม
65 องศา 75 นาที ก็จะรู้ผลได้ด้วยตาเปล่า ทั้งราคาถูกรวดเร็วค่ะ แล้วก็ดูด้วยตาเปล่าได้
โอ้โฮ
ค่ะ
ถือว่าครบถ้วนเลยได้มีผู้นำไปใช้บ้างหรือยังคะหน่วยงาน
มีแล้วค่ะ แลบแรกที่สามารถใช้ได้ตอนนี้ก็เป็น โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็คือต้องผ่านเขาเรียกว่า
อืม
proficiency test ก็คือผ่านทดสอบความชำนาญของเทคนิคแลมจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนนะคะ
อืม
แล้วผลจากเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ย ความจำเพาะของเทคนิคดีมากก็คือ 100% เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราให้คะแนนเต็ม 5 คณะเวชศาสตร์เขตร้อนให้เรามา 4 เต็ม 5นะคะ
โอ้โฮถือว่า
ก็คือเราในเรื่องของความแม่นยำนะคะแล้วก็ความง่ายที่เวชศาสตร์เขตร้อนพอใจ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยนะคะที่สามารถนำไปใช้แล้วก็ต่อยอดได้เลยที่สำคัญก็ถือว่านำไปใช้งานได้จริงแล้วเนี่ยก็จะประหยัดงบประมาณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วันศิกามากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้ความต้องการในการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในประเทศต่างๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องมือสำหรับตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ซึ่งทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล ได้พัฒนาชุดตรวจโควิด -19 แบบรวดเร็ว อ่านผลง่ายและแม่นยำในขั้นตอนเดียว ในชื่อชุดตรวจที่เรียกว่าโคซีแอม ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นโอกาสที่ดีของคนไทยที่จะสามารถเข้าถึงการตรวจโควิด -19 ได้อย่างเท่าเทียมและรวดเร็ว
เราเปิดลิ้นชักดูแล้วดูซิว่าเรามีองค์ความรู้อะไรที่เราจะสามารถใช้ได้ทันทีเพื่อที่จะเอามาตอบโจทย์วัคซีนดังกล่าวให้คนไทยได้เร็วที่สุดครับ
อืม